มากินข้าวเรียกลูกค้ากันวันนี้เราอยู่ที่สาขาโลตัสพนัสเหมือนเดิมข้าวสแกนซีเหมือนเดิมได้แกงลาวมากับผัดกะเพรา อุ้ยเลอะหมดเลยอะแกงลาวมันเหนียวอะ30 บาทสองอย่าง นี่ ให้แบบจุกๆเลยดูว่าลูกค้าจะเข้าไหม อร่อยมาก ดูก่อนได้นะครับ ลองสวมได้นะครับ ได้นะครับลองได้เลย ตัวนั้นจะเป็นพื้นสุขภาพจะเหลือไม่เกิน3แป้งสีตรงนั้นมีชมพูกับน้ำตาลอันนี้มีสีเดียวกันนี่ครับลองดูเลยลองได้ เยอะมากเลยจะอิ่มแล้วอะ คำสุดท้าย ลูกค้าเข้าจริงด้วย